สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Teen Today ค่ะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญเช่นเคยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมค่ะ สงสัยเส้นจะกระตุกเหรือคะคุณวริษา
ไม่ใช่ค่ะ นี่อะไรคะชุดเห็นไหมคะชุดอะไรคะ
มะนาวต่างนุช
มนุษย์ต่างดาวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอคะ
ให้ดิฉันสวัสดีก่อนดีไหมตกใจสวัสดีค่ะวริษาแก้วเหมือนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่เห็นเต็มยศอยู่ขณะนี้ปิยาเชยอ่ะพัทลุงไม่มีเหรอคะ
ไม่มีค่ะไม่เคยเห็น
ตรงนี้นะคะปัญจ
ดิฉันก็เลยนึกว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวค่ะคุณผู้ชมเห็นเขาเจอกันบ่อย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าปัญจศิลัตนี่ดิฉัน
ชุด
เป็นชุดของปัญจศิลัตค่ะดิฉันทำรายการคือรายการเสน่ห์สลาตันเนี่ยนะคะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา
ของ อ๋อค่ะ ค่ะ
สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะดิฉันว่าคุณหายใจบ้างก็ได้ค่ะไม่ต้องรีบถึงขนาดนั้น
ไอเรื่องประชาสัมพันธ์รายการอ่ะดิฉันถนัดค่ะดิฉันชอบเวลาน้อยนิดค่ะปริยาค่ะคือเมื่อกี้ไปบันทึกเทปเกี่ยวกับเรื่องของปัญจศิลัตมาท่านผู้ชมค่ะเป็นการเล่นของพื้นบ้านของเราแล้วก็ตรงนี้นะคะโรงเรียนกีฬาจังหวัดยะลาโกอินเตอร์มีน้องๆเยาวชนไปแข่งระดับทีมชาติมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่เราก็มีคนของยะลาเนี่ยนะคะเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยพละศึกษา
ใช่ค่ะตรงนี้เขาได้เขาได้เหรียญเงินด้วยแล้วก็กำลังจะไปแข่งซีเกมด้วย
เป็นทีมชาติด้วย ค่ะ
เห็นไหมคะ
แล้วเมื่อกี้คุณไปทำอะไรมาบ้างคะ
เกาะติดสถานการณ์ไง
เห็นได้ชุดมาด้วยนี่ไปทำไอ้ท่าไหนคะเขาถึงให้ชุดมา
แน่นอนค่ะว่าต้องไปไปไปเล่นกับเขาแน่นอนนะคะก็ก็ดีค่ะได้รู้นะคะว่ากติกามารยาทเป็นอย่างไรแล้วก็ชุดนี้หมายถึงอะไรคุณสงสัยไหมล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
สงสัยหน่อยสิคะที่ฉันอยากบอก นี่
สรุปแล้วดิฉันต้องสงสัยค่ะ
ใช่ค่ะจรรยาบรรณพิธีกรค่ะ
ค่ะ ตรงชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะเอาอธิบายหน่อยค่ะ
คืออย่างนี้นะคะชุดเนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่าต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีความโล่งสบายนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งสายคาดเอวเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะคือผู้ที่เรียนนะคะสำหรับโค้ชเนี่ยจะเป็นสีส้ม
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะแล้ว
และสำหรับผู้เรียนก็เป็นสีขาว
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคือสีรัดเนี่ยเป็นการละเล่นพื้นบ้านของจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนปัญจักเนี่ยก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งเอามามิกรวมกันก็เป็นปัญจักสีรัดก็คือกีฬาประเภทหนึ่งที่ใช้การละเล่นในพื้นบ้านของเราเนี่ยแหละค่ะอยากดูไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตาลายหรือยังคะตาลายไหมคะ
อันนี้คือ
อันนี้คือหลอกล่อ
วรยุทธ์อย่างหนึ่ง
ไม่ใช่วรยุทธ์หนังจีนค่ะคุณ
นี่คุณพาไปไหนถึงไหนแล้ววันนี้
อืมเอาตกลงรายการไหนคะวันนี้
นี่จะ ทีนทูเดย์ค่ะว่าจะชวนคุณไปต่อ
เอาทีทูเดย์เหรอ ไปไหนคะ
ไปอำเภอแม่ลานสนใจไหมคะ
แม่ลานเหรอคะ อุ้ยดิฉันไปได้นะมีของกินไหมคะ
ดิฉัน อ่าแน่นอนค่ะ
ดิฉันดิฉันไปได้หมดนะคะ
มีน้ำบูดูค่ะกินไหมคะ
<laughs> ทำบูดูเหรอคะก็โอเคค่ะเพราะว่าบูดูแม่ลานนี่เขาได้โอท็อปสี่ดาวนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วก็ต้องได้ติดไม้ติดมือกลับมาสักขวดนะคะ
ใช่แต่ว่าวันนี้ค่ะจะจะชวนคุณวลิสาไปที่โรงเรียนวัดป่าสวย
อ้าวไม่ได้ไปทำบูดูเหรอคะ
ไม่ค่ะวันนี้ก็เป็นแนวอาชีพอีกนิดนึง
อืมทำอะไร
ทำไก่ขวดขวดน้ำ
กินไม่ได้สิคะ
ค่ะ เป็นไก่พลาสติกค่ะกินไม่ได้
<laughs> ไก่ขวดน้ำแล้วมันต้องไปที่โรงเรียน
ดิฉันคิดผิดไหมคะเนี่ยที่ชวนคุณวลิสาไป
<laughs> ถูกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งดอกไม้ใยบัว
ปริยา อะไรคะเยอะเหลือเกินอ๋อแล้วทำไมต้องไปที่โรงเรียนล่ะคะ
ก็ทำสองอย่าง อ้าวเด็กๆทำกันค่ะคุณก็รู้น่าเด็กๆอย่างนี้ต้องไปคุยกับเด็กๆดิฉันก็เลยชวน
อ๋อ อ๋องั้นวันนี้ดิฉันก็เด็กไปด้วย
ไม่ใช่ชวนผู้ใหญ่ไปสักคนหนึ่งให้เด็กเขาได้เชื่อถือไงคะ
เอาเป็นว่าดิฉันแก่ใช่ไหมคะ ปริยาจะไปชุดนี้เหรอคะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนฉันก็เปลี่ยนเหมือนกันค่ะแบบเรา
แต่ว่าแบบกำลังกำลังพลิ้วเลยค่ะขอไปชุดนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆตกใจ
นะคะนะคะกำลังพลิ้ว อ๋อเหรอคะ
ว่ามาจากไหนกัน
<laughs> อย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าดิฉันขอเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้ายังไงไปเจอกันหรือว่าเราจะไปพร้อมกันเลย
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยว ไปพร้อมกันค่ะแต่ว่าเราให้ท่านผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดป่าสวยเลย
ขอเวลาพักสักหนึ่งชั่วโมงดีไหมคะจะได้เปลี่ยนเนื้อแต่งเปลี่ยนตัวแต่งตัว
คุณเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจพักหนึ่งชั่วโมง
<laughs> งั้นพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะเราไปเจอกันที่แม่ลานสักครู่ค่ะ
คุณว่าดีแค่ไหน ถ้าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล และเป็นศูนย์กลางการศึกษาอิสลามนานาชาติ เตรียมพบกับบทบาทใหม่ของคนไทย บนเวทีมุสลิมโลกที่ปัตตานี
เมื่อก่อนเขาจะไปเป็นทหาร เรานึกว่าเขาไปรบ เราเป็นห่วงเขามากๆ พอ กลับมา เขาก็เปลี่ยนไป กลับมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยชุมชน ที่เราลืมไม่ได้ที่สุด เขา ได้ช่วยทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย
แล้วคุณล่ะครับ ได้ทำหน้าที่ตอบแทนแผ่นดินแล้วหรือยัง
ปริยาค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยนะคะเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างข้างหน้านี้
เห็นคุ้นๆอีกแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราเพิ่งไปเจอมาหยก
ค่ะ ค่ะไก่ขวดน้ำค่ะท่านผู้ชมคะและน้องๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเป็นน้องๆชั้นประถมเท่านั้นเองนะคะ
ๆตัวเล็ก
ค่ะแล้วก็อย่างนึงมาทำไก่ขวดน้ำเนี่ยวันนี้ฉันรู้สึกว่าหน้าดิฉันจะอ่อนไปกว่าวัยนะคะอยู่กับน้อง
ๆเอ๊ะพูดเข้าข้างตัวเองแล้วค่ะคุณผู้ชม
ๆก่อนที่จะไปคุยกับน้องๆฉันว่าเรามาคุยกับผู้คุมทีมหรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังกันดีกว่านะคะอาจารย์พรเป็นอาจารย์โรงเรียนบ้านป่าวัดป่าสวยนะคะ
ค่ะ วัดป่าสวยค่ะสวัสดี
สวยค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะฉันเอ่ออาจารย์สุภาพรอุ่ยเจริญค่ะ
ค่ะ พี่พรนะคะเป็นผู้ที่คุมทีมอยู่เบื้องหลังนะคะ พี่พรคะความเป็นมาของโรงเรียนเนี่ยทำไมถึงมาทำไก่ขวดน้ำนะคะ หรือว่าน้องๆเยาวชนเขาเรียกร้องสนใจมา
อ๋ออันนี้เด็กๆก็ก็ชอบด้วยนะคะเอ่ออยากทำคือจะเอาเศษวัสดุที่มันมีเหลือใช้ตามงานอะไรเยอะแยะค่ะเพราะว่าไม่รู้จะไปไหน <laughs> แกก็บอกว่าอาจารย์น่าจะทำอะไรได้บอกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะไปเรียนก่อน
อ๋อ
อ่า
ขนาดอาจารย์ต้องไปเรียนก่อนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเรียนกับที่ศูนย์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ของหมู่ห้าอำเภอแม่ลานนะจังหวัดปัตตานี แล้วก็โดยที่ว่าเอ่อของ เอ่อ
ของพัฒนาชุมชน
ของพัฒนาชุมชนนะคะเขาเขาเขาสอนนะคะ
อืม
เอ่อแล้วก็ได้ไปเรียนตอนนั้นก็นำความรู้นั้นก็มาถ่ายทอดให้กับนักเรียน นะคะแต่ว่านักเรียนนี่ทำได้เก่งมาก
ค่ะแล้วทำไมต้องเป็นไก่ขวดน้ำล่ะคะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอคะ
อ๋อได้ค่ะอันนี้เพียงเริ่มต้นแค่นั้นเป็นไก่ขวดน้ำจะเป็นทำไก่ขวดน้ำแล้วก็ทำปลานะเป็นโมบายใช้แฝนห้องอะไรนี้ได้นะแฝนประตูหน้าต่างนี้ได้ค่ะแต่ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นแค่นั้นก็ให้นักเรียนหัดทำไก่ก่อน
ค่ะแล้วอย่างขวดน้ำเนี่ยค่ะเราเก็บมาจากไหนกันคะหรือว่า
ค่ะ อ๋อส่วนมาก นักเรียนจะเอามาจากในงานค่ะเพราะในงานนี้จะเป็นงานศพหรือว่างานแต่งงานอะไรนี้ก็เด็กก็ไปเห็นเข้า
อืม
นะคะแล้วก็ก็จะเก็บกันมาโดยที่ว่าเราไม่ต้องซื้อ
ใช
อืม่เป็นการลดมลภาวะด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ลดขยะนะคะ
ค่ะพี่พรคะเรียกพี่พรดีกว่านะคะคือสนิทชิดเชื้อกันอยู่กันดีนะคะแล้วน้องๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนเหรอคะ
ค่ะ สนิทใช่
ค่ะจะอยู่ในหลักสูตรด้วย
ชั้นไหนคะ
ของช่วงชั้นที่สองอันนี้ก็คือป สี่ นะคะจะทำไก่
แล้วป สี่ ทำไก่แล้วมีปอื่นไหมคะ
มีค่ะป ห้าป หกนี้จะทำผ้าใยบัว
ค่ะอืม
ก็คือดอกไม้
เป็นดอกไม้ค่ะ
ปริยาขาโรงเรียนวัดป่าสวยเนี่ยเราเคยมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะวันนั้นคุณปริยามาทำรายการทีนทูเดย์
ใช่ค่ะวันนั้นมาแดนกันใหญ่เลยค่ะคุณ <laughs>
ค่ะนี่นะคะมีทั้งกิจกรรมส่งเสริมทางด้านออกกำลังกายกับนักเรียน
ค่ะ
ทำไก่ขวดน้ำประดิษฐ์ดอกไม้อย่างนี้นะคะ
ใช่โหกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ค่ะ นอกเหนือจากการส่งเสริมนักเรียนทางด้านกิจกรรมแล้วอย่างอื่นล่ะคะทางด้านจิตใจอะไรอย่างนี้มีส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนนักเรียนยังไงบ้างคะ
อ๋อมีค่ะเอ่อเด็กนักเรียนจะไปเอ่อเข้าเรียนพุทธศาสนา
นี
นะคะส่วนหนึ่งจะเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์แล้ว
่
ค่ะ
ก็มาใหม่ๆนี้ก็คือไปอบรมจริยธรรมคุณธรรมที่เอ่อวัดห้วยเงาะ
อืม
นะคะมา ค่ะ
ค่ะนั่นก็คือเอ่อสิ่งดีๆที่น่าสนใจนะคะปริยา
ค่ะ คือสงสัยนิดนึงว่าเนี่ยค่ะมันต้องใช้อุปกรณ์อย่างกรรไกรอ่ย่างคัตเตอร์น้องๆเขา
ใช ชำนาญไหมคะ
ชำนาญเดี๋ยวเป็นอันตรายอะค่ะ
หรือว่าอันตรายหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะเขาทำได้เขาระมัดระวังค่ะจะจะไม่มีอะไรขึ้นมาจะไม่บาดไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรค่ะ
อืม แสดงว่าเด็กๆเขาก็ให้ความสนใจแล้วก็มี feedback กลับมาดีสิคะ
ค่ะ
อืมอย่างนี้เขามีเรียกร้องไหมคะว่านอกจากทำไก่ทำอะไรแล้วอยากจะทำอย่างอื่นคุณครูช่วยสอนหน่อยอะไรอย่าง
อ๋อมีค่ะ
เช่นอะไรคะ
<laughs> บอกว่าคุณครูช่วยสอนอะไรก็ได้ที่ว่า ลูกทำได้
อืม
เอาบอกลูกทำได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าเป็นอะไร
ค่ะ
ถ้าลูกสนใจลูกก็ทำได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วอย่างกระบวนการสุดท้ายที่พ่นสีอะค่ะ เราเราน้องๆทำเองได้ไหมคะ
อ่าทำได้ค่ะ
อ๋อพ่นสีที่เพราะว่าไก่มันจะเป็นสีสีนะคะคุณวริ
ใช่
ค่ะ
ษา
เขามีจินตนาการด้วยนะคะว่าไก่ของเขาอาจจะมีสีอะไรนะคะ
สีอื่นได้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้พี่พรคะเสร็จแล้วได้ขายไหมคะ
อ๋อตอนนี้เราจะออกเริ่มจำหน่ายในวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ในงานมหกรรมนี้นะคะ
อืมยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยายนในงานมหกรรม
ค่ะ ค่ะมหกรรม
ค่ะ
ค่ะตรงนี้หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสนใจและอยากสนับสนุนสินค้าของนักเรียนเนี่ยจะติดต่อมาได้ยังไงคะ
อ๋อนี่จะไปออกร้านเลยค่ะ
ค่ะ
จะไปออกร้านที่ที่งานมหกรรมถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะคะไม่ได้ไปงานมหกรรมในในวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่กันยาสี่แปดนี้นะคะก็เชิญมาแวะเยี่ยมที่โรงเรียนวัดป่าสวยค่ะมีสินค้ามากมายนะคะแล้วก็โรงเรียนวัดป่าสวยยินดีต้อนรับค่ะ
อืม อยู่ที่อำเภอ
ค่ะ แม่ลานจังหวัดปัตตานีค่ะ
ไปที่อื่นไม่เจอนะคะต้องมาที่แม่ลานอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่พรค่ะเดี๋ยวเอ่อถามก่อนนิดนึงว่าวิธีการทำเนี่ยหรือว่าน้องๆก็ทำไม่เป็นเริ่มแรกเราจะสอนอะไรเขาก่อนคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ๋อตอนแรกๆนี้นะคะจะสอนวิธีการการตัดหางอันนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามันจะง่าย
อันนี้ส่วนไหนของไก่คะ
นะคะ นี่นี่ส่วนหางค่ะ
อ๋อส่วนหาง
อ่าแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือส่วนหางที่จะง่ายที่สุด
อื
ก็เริ่มจากง่ายไปหายากนะคะ
ม
แล้วก็พอทำส่วนนี้ได้แล้วก็จะทำส่วนหางอันใหญ่อันนี้
หางใหญ่
นะคะ อ่าโดยที่ว่าใช้ขวดแค่ใบเดียวเราก็ได้สองชิ้นเลย
อ๋อ
นะคะ
แล้วไก่หนึ่งตัวต้องใช้ขวดกี่ใบคะ
ใช้ขวดห้าใบค่ะ
ห้าใบต่อหนึ่งตัว
ห้าใบต่อหนึ่งตัว
เราจำหน่ายตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทก็ไม่แพงนะคะแล้วก็ถือว่าไหนจะสีอีกไหนจะอะไรอีกนะคะแล้วก็ฝีมือของน้องๆนักเรียนด้วยเห็นเขาตั้งใจขมักเขม้นกันอย่างนี้พี่พรคะในฐานะที่เราเป็นครูอาจารย์เนี่ยมีความรู้สึกภูมิใจหรือว่าปลื้มใจยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ อืม
อ๋อมีความภูมิใจมากนะคะเพราะว่าเด็กนักเรียนนี่สนใจนะคะและครูก็มีกำลังใจที่จะสอนด้วยค่ะ เพราะเด็กขยันกันทุกคนนะคะ
ค่ะ นอกจากไก่ขวดน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพี่พรจะพาเราไปชมอะไรอีกคะ
ชมการผลิตผ้าใยบัวค่ะ
ค่ะปริยาทำเป็นไหมคะ
ไม่ไม่เป็นค่ะของอย่างนี้
ทำไม่เป็นก็อายน้องๆนะคะเพราะว่าน้องที่ประดิษฐ์ผ้าใยบัวเนี่ยช่วงชั้นไหนคะ
ช่วงชั้นที่สองปห้าปหกค่ะ
จะบอกคุณอยู่ว่าให้คุณไปคนเดียวไม่อายน้องเขา
ปห้าปหก
<laughs> ทำไม่เป็น
ไม่ใช่ก็ก็เหมือนกันแหละดิฉันก็ทำไม่เป็นเอ่อก็รู้อยู่ว่าดิฉันจะถนัดกินอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตรงนี้พักกันกับบรรยากาศไก่ขวดน้ำนะคะเราจะทิ้งท้ายเอาไว้แล้วก็ช่วงหน้าเราจะไปพบกับ
เอาไม่เป็นเหมือนกัน ค่ะใช่ น้องๆผลิตผ้าใยบัว
ผ้าใยบัวค่ะ
ซึ่งจะมาทำเป็น
นี่
ค่ะ
ดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ้าใยบัวหรือที่รู้จักกันในนาม
ถุง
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 น่อง
น่องค่ะ
น่องนี่นะคะผ้าถุงน่องจะมาทำเป็นดอกไม้สวยๆได้อย่างไรแล้วก็จะนำมาประดิษฐ์เป็นอะไรหลายๆอย่างเช่นดอกไม้แล้วก็มีเข็มกลัดด้วยใช่ไหมคะ
มีเข็มกลัดติดเสื้อ
ค่ะแล้วฝีมือทั้งหมดนี้นะคะที่สวยๆที่จะเห็นในช่วงหน้านี่เป็นฝีมือของเด็กนักเรียนชั้นประถมด้วยค่ะที่น่าสนใจนะคะตรงนี้ทิ้งท้ายเอาไว้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณว่าดีแค่ไหน ถ้าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล และเป็นศูนย์กลางการศึกษาอิสลามนานาชาติ เตรียมพบกับบทบาทใหม่ของคนไทย บนเวทีมุสลิมโลกที่ปัตตานี
คุณอาจทำให้ใครบางคน ไม่มีบ้านอยู่ ถ้าคุณทิ้ง สิ่งที่คุณทิ้งก็จะทำร้ายธรรมชาติที่เรารัก ถ้าคุณเขียน แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของเราก็คงหมดคุณค่าไป มาร่วมเป็นสมาชิกนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ยัง Creative Traveler พร้อมรับสิทธิประโยชน์การท่องเที่ยวมากมาย
ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อมักพูดเสมอว่า ประเทศไทยของเราในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ธรรมชาติมอบให้ แต่ในวันนี้ ภาพเหล่านั้นกลับหายไปหมดสิ้น ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ที่เราจะหันมาช่วยกันปกป้องบ้านของเรา
แล้วไก่บอกไก่บอกได้แล้วยัง
ค่ะ กลับมาสู่ช่วงนี้อย่างที่บอกไว้ข้างต้นช่วงแรกนะคะ ว่าเราจะมาดูถุงน่องกันค่ะ
ค่ะถุงน่องเอาไม่ใส่มาเหรอคะ
ไม่วันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ แต่ว่าถุงน่องที่นี่จะเห็นว่าเป็นสีๆด้วยนะคะ
นี่นะคะถุงน่องสีแดงค่ะ เพราะว่าจำเป็นที่ต้องใช้สีสันสวยงามเหล่านี้เพราะว่าเราจะมาทำดอกไม้กันค่ะคุณปริยาค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่พรคะอุปกรณ์ดอกไม้ใยบัวมีอะไรบ้างคะ
อ๋อมีมีมี เอ่อลวดนะคะ
ลวด
ลวดสีขาวนี่จะทำก้านดอกนะคะ
อืมก้านดอก
แล้วก็มีหลอด
นี่ค่ะ ก้านดอกใช่ไหมคะ
นะคะก้านดอกอันนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็จะมีหลอดหลอด
อันนี้นะคะ
หลอดอันนี้นะคะมาม้วนให้เป็นกลมๆนะแล้วก็ดึงนะคะ เนี่ยค่ะ
แตกแล้วว่าเก็บ
จะอยู่ในลักษณะกลมอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ขั้นแรกเราต้องใช้ก้านไม้ไม้ลูกชิ้นก่อนนะมาพันก้าน
อ๋อก็คือพันให้มัน
อ๋อที่จะให้
ค่ะ
เป็น
มันเป็น
พันให้เป็นขดไม้ลูกชิ้นค่ะ
วงอ่าเป็นขดก่อน
แล้วก็มาทำวงกลมนะคะแล้วก็เราก็ จะดึงเป็นก้านดอกนะคะ
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูว่าเริ่มแรกที่มาก็คือมาเป็นแบบนี้แล้วเราจะมา ทำเป็นดอกไม้ได้ยังไงคะพี่พร
เราได้ลวดลวดอันนี้มาแล้ว
อันนี้ อาหาได้ลวดอันนี้เสร็จแล้วก็ใส่ใส่ลวดอีกเส้นหนึ่งนะคะ ครีมไม่ได้เอามา
เอาน้องๆทำทำไปด้วยนะคะ อย่าอู้นะคะ
นะคะเอาลวดอีกเส้นหนึ่งค่ะมาพันตรงกลางนะคะ
เห็นได้ว่ามีน้องๆผู้ชายค่ะคุณวริษาสนใจทำดอกไม้ตรงนี้ด้วย
อ่า ทำไมไม่ให้ผู้ชายเขาไปทำอย่างอื่นล่ะคะมันเขามาทำดอกไม้เขาชอบเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายก็ทำเหมือนกันหมดแล้วค่ะ
เหมือนกันได้
นี่นะคะ
มันอยู่ที่ความตั้งใจความ
ความตั้งใจ
ค่ะอยู่ที่ความสนใจ
สนใจ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
นะคะ
อ๋อนี่ก็คือดิฉันอยากรู้อะค่ะคุณปริยาว่า
ค่ะ
ว่าว่าเขาจะเขาเขาจะทำยังไงอะพี่พร
ให้มันมาอยู่
ให้มันมาอยู่เป็น
อย่างลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
แผ่น
ค่ะลูกลูกเอาครีมให้คุณครูหน่อย
นี่คุณ
ลูกเอาครีมให้คุณครูหน่อยค่ะ นี่นะคะ
ครีมตัดลวดลูกไม่ได้เอามาเลย
ครีมนะคะ
นะคะครีมหนีบอันนี้นะคะ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าน้องๆเขาจะทำเป็นนะคะ
ทำได้อะ
อ๋อไม่นานค่ะ สอนสักประมาณสักสิบห้านาทีนะคะเด็กก็จะทำได้
ทำเองได้เลย
นะคะทำเองได้เลยค่ะ นะคะ
อ๋อก็คือปริยาค่ะที่ฉันขอ
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ดู
อันนี้นะคะก็จะหามีเส้นในนะคะ
มีข้างในด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
พี่พรมีได้ไปเรียนที่ไหนเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อเรียนเรียนที่ศูนย์ค่ะ
ศูนย์อะไรคะ
ที่ศูนย์เอ่อของหมู่ห้านะคะซึ่งมีอาจารย์เข้ามาสอนนะคะจาก เอ่อ ศูนย์ฝึก
อาชีพ
ที่ที่เดียวกับไก่หรือเปล่าคะ
ที่ที่เดียวกับไก่
ที่เดียวกับไก่
อ๋อนี่คือมาด้วยกันกับไก่
ก็
<laughs> มาด้วยกันกับไก่นะคะ
ก็คือไปทีเดียวยิงเอ่อยิงคนเดียวได้ทั้งสองตัว
อ่าลูก ลูกเอากรรไกรให้คุณครูหน่อย
ค่ะ ต่อไป
เอาลูกเอากรรไกร
ค่ะกัน
ก็คงจะมี
คุณครูหน่อยค่ะ
ลูกกรรไกรคุณครูหน่อยแล้วเอาผ้าด้วย
คงจะมีอย่างอื่นให้น้องๆได้ทำกันอีกนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตรงตรงนั้นจะมีหลายๆอาชีพใช่ไหมคุณ
ค่ะ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กๆตรงนี้ให้ความสนใจมากเลยพี่พร
ค่ะ
ค่ะ
คะต่อไปเราจะสอนอะไรน้องๆอีกบ้างคะ
อ๋อจากเอ่อดอกไม้ผ้าใยบัวนะคะจะสอนเอ่อทำผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อจาก
ผีเสื้อ ผีเสื้อจากผ้าใยบัวนี้นะคะ
นี่ เดี๋ยวยานั่งรอตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมา
ค่ะไปไหนคะ
เดี๋ยวมาผีเสื้อค่ะผีเสื้อ
อย่านานนะคะ ไปหาผีเสื้อค่ะ
นะคะผีเสื้อ
นี่ค่ะทีนี้ทำไงต่อคะ
แล้วนี่เอาเอาผ้านี้นะคะผึ่งให้ใช้ผ้าเฉลียงนะคะแล้วก็มาคลุม
อ๋อ
คลุม
นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะมาแล้วค่ะผีเสื้อค่ะกับ
มาแล้วเหรอคะผีเสื้อ โอ้สวยงาม
กับ
แมงปอ
แมลงปอค่ะ
มะแรงปอนี่น้องเขาเก่งเขาเรียก
อ๋อมะแรงปอ ที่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 วันก่อนมามาแดนกัน
ใช
แมงปอ่เขาตามหาสมชายอยู่คุณ ไม่รู้เจอยัง
<laughs> เจอสมชายหรือยังคะ นี่นะคะ
เอาจะ
ค่ะ
ต่อไปจะให้
เชือกหน่อยลูกเอาเชือกคุณครูหน่อย
ขอเชือกหน่อยค่ะ
เชื่อหน่อยค่ะ
ได้ นะคะเอาได้หน่อยค่ะ
คุณประธานอย่าอู้สิครับนั่งไงก็คุยกับอาจารย์หน่อยยังอู้เลย
อ้าวน้องพิมพ์คุณหน้าเหลือเกินวันก่อนไปแดนน้ำหนักลดกี่โลแล้วครับ
นี่ ลดกี่โลแล้วครับ โอ้เจ็ดกิโล
ดูเจ็ดกิโลเหรอคะวันก่อนพี่ถามยังห้าโลอยู่เลย น้องพิมพ์จะครบร้อยยังครับลูก ยังเหรอครับอ๋อ
ยัง
อันนี้ค่ะ
กำลังจะทำสถิติอยู่ก็ไม่ใช่เขาจะลดคุณใจครบได้ไง
เอาเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะหลังจากที่พี่พรได้ทำไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ โอ้ไม่ใช่
นี่แหละค่ะได้มาเป็นเกล็ดแล้วค่ะ
นี่ ได้แล้ว
คุณจะทำหนึ่งชั่วโมงได้ไงพี่พรไปสอนเด็กสิบห้านาทีเองเด็กก็ทำเป็นแล้ว
ค่ะ
นี่นะคะแป๊บเดียวเองนะคะ สวยงามมากเลยปิยา
ลูกอองปลามัน
ฉันว่าไหนๆก็ไหนๆก็ถามน้องเขาเลยดีกว่าว่าทำไมถึงมาทำดอกไม้อะเด็กผู้ชายอะ
ปลา ค่ะ ใช่คุณประธานครับชื่ออะไรนะครับแนะนำตัวอีกครั้ง
ชื่อชัยวิวัฒน์ลงสิงห์ครับ
ครับน้องชื่อเล่น
กรีนครับ
น้องกรีนนะคะ
ครับ
โอเคน้องกรีนทำไมเราเป็นผู้ชายเราถึงได้มาสนใจทำดอกไม้แล้วครับเพราะว่า
อืม อยาก
เพราะคุณครูบังคับหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ
เพราะทำไมอะครับ
ครับผมสนใจครับ
เพราะ
อยากจะทำครับ
เนาะเรา เอออยากจะทำเนาะเราคิดว่าเนี่ยเรามาทำตรงนี้เราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับ ได้
ได้ยังไงบ้างครับ
ใช้เวลาว่างครับเป็นประโยชน์ครับ
อืมแล้วน้องน้องกรีนใช้เวลาไหนคะมาทำดอกไม้ มันเป็นวิชาเรียนเลยหรือเปล่า
ก็ เป็นวิชาด้วยครับ แล้วก็ ในเวลาพักด้วยครับ
อ๋อในเวลาพักแล้วตอนนี้ผมทำมาได้เท่าไหร่แล้วเป็นดอกเข้าช่อยัง
ครับ ยังครับ
โอ้ยังไม่ได้เริ่มเข้าช่อเลย
ครับ
อืมเอาอย่างต่อไป
ปริยาสนใจดิฉันหน่อย ดิฉันมีอะไรมาเสนอ
อะไรอะ <laughs> เมื่อกี้คุณไปเอาผีเสื้อแล้วนี่คุณไปเอาอะไรมาจากไหน
ค่ะดิฉันจะสรรหานี่
ตัวอะไรคะ
รู้ไหมว่าคุณน่ะอายเด็กรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เนี่ยฝีมือเด็ก
เหรอคะเขาเรียก
ฝีมือเด็กหรือฝีมือพี่พร
<laughs> แหม รู้ไม่จริงก็มาพูด
นี่ของใครคะ
ของเด็กค่ะ
ของเด็กทำนะคะ
อ๋อเขาเรียกตัวอะไรคะเนี่ยปลาทองเหรอ
ปลาทองค่ะ
อ๋อ
บ้านคุณเล็กไก่เหรอคะ
ใช้เป็นโมบาย
มัน มันสวยงามมากจนแบบว่า
นี่คือเอ่อผลงานชิ้นล่าสุดที่พี่พรบอกว่าจะเอ่อจะดัดแปลงประยุกต์นะคะ โดยใช้ผ้าถุงน่องนี่แหละค่ะ
ค่ะ
พี่พรคะเป็นโมบายใช่ไหมคะติดกระจกนะคะ
ค่ะเป็นโมบาย
ปลาอย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้ตัวห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเองไม่
บาท
ค่ะ
แพงนะคะ นี่สวยมากเลย นี่ผลงานใครครับ ของใคร เอ่อของทุกคนเลยนะคะพี่พรค่ะการที่เราให้ความรู้กับเด็กๆ
ของทุกคน อ๋อช่วยกันทำ
แล้วก็การที่เราเอ่อซึมซับสิ่งดีๆเหล่านี้คิดว่าน้องๆเขาจะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ นอกจากการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หรือว่าเอ่อได้เงินสร้างงานสร้างรายได้ในเรื่องของการฝึกสมาธิ
อืมใช่พวกของพวกนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะต้องใช้
ใช่
ต้องใช้สมาธิ
สมาธิค่ะ
แล้วสำหรับเยาวชนล่ะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่พรว่าสำคัญแค่ไหนคะ
อ๋อสำคัญมากค่ะอันนี้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเด็กจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะโดยที่ว่าจะไม่ไปมั่วสุมกับพวกยาเสพติดนะคะก็คืออันนี้เราให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดไปเลยนะคะโรงเรียนวัดป่าสวนนี่ปลอดยาเสพติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
นอกจากจะปลอดยาเสพติดแล้วนะคะ นักเรียนยังเก่งด้วยนะคะนี่ดิฉันอายเลยคุณปริยา
ค่ะ ก็ ก็แบบว่า
อันนี้
ไหนๆก็พี่พรก็ไปเรียนมาแล้วถ้าสมมุติว่าอาจารย์โรงเรียนที่อื่นเนี่ยสนใจจะมาเรียนต่อจากพี่ได้ไหมคะว่าไปสอน
เอ่อ
ให้เด็กๆในโรงเรียนเขาอะไรเงี้ย
ใช่เป็นวิทยากรให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะอันนี้
ติดต่อมาที่
โรงเรียนวัดป่าสวยนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เจ็ดสามสามห้าหกสี่หกสองค่ะ
ค่ะ หรือว่าอยากจะอุดหนุนสินค้าของนักเรียนนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือของนักเรียนชั้นประถมเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราส่งเสริมให้กับน้องๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
อ่า
หรือว่า
มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย
ปริยาดิฉันว่าโรงเรียนอื่นนะคะ ที่เอ่ออาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่น รวมกลุ่มกันทำกับข้าว หรือว่าทำอาหารผลิตภัณฑ์น้ำบูดูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อืม เออค่ะ ได้
ซึ่งตรงนี้นะคะ ภายในอำเภอแม่ลานเนี่ยยังมีอีกหลายกลุ่มใช่ไหมคะพี่พร
ค่ะมีอีกหลายกลุ่มค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น
เช่นเอ่อไข่เค็มนะคะเป็นของหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ไอ้นี้ไข่เค็มเขารสชาติอร่อยมากเลยได้คุณภาพนะคะ อันนี้เราเราออกจำหน่าย
นี่ นี่พี่พรการันตีนะ
กลุ่มแม่บ้าน
การันตีมาเลยนะคะ
<laughs> ก็ตอนนี้เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็เป็นทั้งแม่บ้านก็คือเข้าไปในชุมชนอันนี้จะไปช่วยไปทำอะไรกับเขาอยู่นะคะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็หมู่สองจะเป็นเอ่อทำของชำร่วยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็หมู่สาม หมู่สามนี่จะเป็นข้าวซอกหมูแล้วก็มีหมู่ห้าทำน้ำบูดู
นี่อย่างที่บอกว่าน้ำบูดูอร่อยด้วยนะคะ
นะคะ อ่าน้ำบูดูนี่อร่อยได้สี่ดาวแล้ว
นี
โอ้
่
<laughs> แล้วก็
เห็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่ไข่เค็มแล้วคุณ
สนใจค่ะ
สนใจไง <laughs> เรื่องของกินนี่ไม่ได้เลย
<laughs> แล้วก็มีของหมู่หมู่แปด หมู่เจ็ดนะคะไม่หมู่หมู่เจ็ดนี้เอ่อทำเย็บเสื้อผ้าของของอะไรของคนอิสลามนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ขาย
อ๋อ ก็มีผ้าคลุมหัวมีหมวกเอ่อมีมีผ้าคลุมผมใช่ไหมคะตรงนี้ก็ก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ด้วยพี่ยาคะ
ใช่ในชุมชน คุณคุยเพลินใช่
เวลาคุณอะ ใช่ดิฉันโม้เพลินนะคะเนี่ยเวลาหมดอีกแล้วคุณผู้ชมคะวันนี้โอ้โหได้ความรู้ต่างๆมากมายแล้วก็มีความรู้สึกว่ากลับไปนะคะคงต้องหัดบ้างแล้วค่ะบางที
ค่ะ ต้องใช่อายอายเด็กๆเขาว่า
ใช่มา
แค่ประถมเองนะเนี่ย
น้องเมื่อกี้น้องก็ถามว่าดิฉันทำเป็นหรือเปล่าดิฉันก็อืมเป็นค่ะ
เออ เออ
เราไม่โกหกน้องค่ะ
เป็นก็อีก
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่พรนะคะหรือว่าอาจารย์สุภาพร
ค่ะ
ปุ๋ยเจริญค่ะ
อุ่ยเจริญค่ะที่โรงเรียนวัดป่าสวยนะคะอำเภอแม่
เจริญ
ค่ะ
ลานจังหวัดปัตตานีขอบคุณ
ปัตตานีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะลูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็นี่
นี่ เหมือนเดิม
ท่านผู้ชมนะคะที่มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะคะอย่างเช่นที่โรงเรียนวัดป่าสวยวันนี้นะคะก็ติดต่อมาที่สททสิบเอ็ดค่ะถนนวงเวียนหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดยะลารหัสไปรษณีย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
กริ้งกลางมาได้ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า แปด ห้า ค่ะเรื่องราวดีๆในโรงเรียนของคุณหรือว่าในชุมชนของคุณนะคะจะถูกนำเสนอเพียงแค่คุณพร้อมใจแล้วก็ยินดีที่จะถ่ายทอดให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะวันนี้ต้อง
ค่ะติดต่อมา
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่าปริญญาค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องๆสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ทำไมอ่ะก็พูดไม่ได้ ก็มันหัวเราะทำไม
สามสอง
ทำไมอ่ะก็พูดไม่ได้ ก็มันหัวเราะทำไม
สามสอง
ศูนย์ฝึก
อาชีพ
ที่ที่เดียวกับไก่หรือเปล่าคะ
ที่ที่เดียวกับไก่
ที่เดียวกับไก่
อ๋อนี่คือมาด้วยกันกับไก่
<laughs> มาด้วยกันกับไก่นะคะ